สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับJOKERนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่งแฟนเพจช่อง KALON ของเราไว้ด้วยนะครับช่องนี้เราจะลงค่ายJOKERเป็นหลักนะครับโปรโมชั่นเว็บเราฮะสมัครสมาชิกรับโบนัส 100% สูงสุด300 บาทฝาก300รับ600แนะนำเพื่อนรับโบนัส 20% ของยอดฝากแรกของเพื่อนคืนยอดเสีย 4% คืนทุกวันหลังเที่ยงคืน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมโจรสลัดกันดีกว่าครับมาวันนี้ฮะ ขอบวกหน่อยฮะวันนี้ขอบวกหน่อยอันนี้ขอบวกหน่อยฮะหายไปนานครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะ จริงแล้วไม่ได้หายไปไหนครับยังอยู่นี่แหละครับมาเกมนี้สามารถซื้อ free spin ได้นะครับผม แต่เราก็ไม่ต้องซื้อหนักมากครับเล่นพอประมาณนะครับผม สามารถสุ่ม free spin ได้นะครับใครอยากซื้อ free spin กันตรงนี้นะครับใครอยากสุ่ม free spin กันตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่ม free spin กันหน่อยเล่นแบบเบาๆก่อนนะครับ เล่นกันที่Total Bet นะฮะ20 บาทครับ โอเค มาตาแรกออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะตกห้องอะไรฮะตกห้องเงินไหม สวยอย่างนี้ตกห้องเงินแน่นอนครับ เล่นเบาๆฮะไม่ต้องเล่นหนักมากครับมันมีทุนมา 6,000 ครับได้นิดหน่อยพอฮะวันนี้ โอเคไป เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูการดวงจะดีไหม อีก2 รอบครับ อุ้ยจะไม่ได้เงินเลย โห เกินไป โอ้ได้น้อยจัง โอ้ได้น้อยมากเลยฮะรอบนี้แต่ก็โอเคครับยังถือว่า ไม่ขาดทุนครับถือว่ายังดีนะครับ ถือว่ายังดีฮะขอบวกสัก 2,000 พอวันนี้ กรุบกริบกรุบกริบ 2,000 พอครับ 2,000 พอนะวันนี้ ขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่ม free spin หน่อยดิ40แล้วกันไป ขอเพิ่ม40ครับ เจอไหมเจอไหมยังไงเจอไหม ยังไงฮะตอนนี้บวกแล้วยังไง เจอไหมลูกเจอไหมยังไงเจอไหมลูก ยังไงยังไงจะ100แล้วจะเต็มหลอดแล้วโอ้โห ไม่เจอครับรอบนี้ไม่เจอ นะครับโอ้โห ตอนนี้บวก 3,400 ก็จริงครับแต่ไม่เจอ free spin ครับ เอาไหม นะครับ เราแม่งเป็นนักลงทุนไง โหโดนหลายบาทนะโดนหลายบาทแล้ว เจอไหม ตั้งแต่ดวงเลยนะครับสุ่มฟรีสปินนะฮะ ไม่ได้เพราะผมกดทิ้งเลย คือไม่ได้เพราะผมกดทิ้งเลยสุ่มใหม่ เพราะถ้ามันเยอะไปเนี่ยผมก็ไม่เอาแล้วนะฮะ สุ่มใหม่ นะครับ มันเยอะไปฮะเมื่อกี้โอ้โหสุ่มถึง100ก็ไม่ไหวฮะมันเกินไป เจอแล้วครับเจอไวด้วย ตอนนี้เจอไวครับ ไปขอให้เข้าห้องเงินโอ้ห้องโบนัสจะบ้าตาย เดี๋ยวเรามาดูฮะ มาดูกัน15 รอบ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ไปครับไปครับตอนนี้บวกไป200ใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ของเงินมาเงินมา ไม่เงินวะ ถ้าได้ของเงินมาเนี่ยฮะมีเก็บแน่นอน เหลวเก๋ว โอ้ได้มานิดนึงตั้งนิดนึงเนาะ เอาใหม่ไป สัก20แล้วกันดูจะเจอไหม ไม่เจอครับ ไม่เจอ ผมว่าผม ได้เจอพอดีหว่าเจอพอดีเว้ย โอ้เข้าห้องโบนัสนี่แดกตังโคตรยากเลยต้องเข้าห้องเงิน ต้องเข้าห้องเงินนะต้องเข้าห้องเงิน เฮ้ย บิ๊กวิน500เพิ่งเคยได้นี่แหละเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย กดไว้หน่อยไม่ทันใจไปรุ่นเลย เดี๋ยวไปเล่นโลมาดีกว่าไม่แตกเลยครับวันนี้ ไปโลมาดีกว่าโอ้โหแตกโคตรยากเลยวัยรุ่น ไปครับไปเล่นโลมาดีกว่าผมจะมาลองแบบแจ๊บๆนะแจ๊บๆแล้วมันไม่ได้ฮะก็ต้องเปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเบ็ด75กันดีกว่าครับมาลองเซิร์ฟก่อน ดูว่ากินดีไหมนะฮะ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะช่วงนี้ กดเทอร์โบด้วยฮะใจมันรัก เดี๋ยวมาดูนะมีเงินมา 3,000 กว่าบาทครับเกมนี้โอ้โห75รอบนี้สวย สวยงาม400ครับ แตกเนี่ยเละอะรวยเละ สวย ใครอยากเล่นนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าอะไรอาจจะขึ้นข้างท้ายนะครับ ยังไงครับยังไงยังไงฮะยังไง วันนี้ขอช็อตสวยๆนะเว้ย สวยไปเรื่อยๆลูกอีกทีเดียวฟรีสปีนเข้าแล้วโอ้ไม่ถึง ไปไม่ถึงฝัน ตอนนี้เริ่มโดนครับเพื่อน ตอนนี้เริ่มโดนครับ ตอนนี้เริ่มโดนครับ ในวันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ แหมวันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจจริงๆนะครับ ขอกดมือหน่อย แหมมันกดสูตรมาสวยแล้วโอ้โห150ครับ สวย สวยงาม75 บาท สวยงาม75 บาท สวยงาม100โอ้โหแค่ทีเดียวก็ไม่ได้ เสียใจว่ะ สวยโอ้ สวยงามเฮ้ยเบ็ด75เล่นได้เนี่ย ทำไปเล่นไปครับทุกคน 80 75นะถือว่าเล่นดีเลยนะครับ จากที่ผมนั่งเล่นอยู่เนี่ย ที่ผมหายไปไม่ได้หายไปไหนนะช่วงนี้งานเยอะนิดหน่อยครับ นี่วุ่นๆครับไม่มีเวลามา ตัดต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไม่มีเวลาแบบมานั่งเอาคลิปลงให้ดูนะแต่ก็ยังเล่นอยู่เลยฮะแต่ไม่ค่อยว่างครับนานๆเนี่ยครับเพิ่งจะว่างอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม สวย โอ้สวยงามฮะ สวยงาม ถือไม่ขี้เหร่นะ สวย ถือเล่นได้นะ โรม่าเบ็ด75ถือว่าเล่นดีนะ ถือว่าเล่นได้เลยอะความรู้สึกผมว่าวันเนี้ย ถือว่าวันนี้โรม่า ถือไม่บวก แต่ก็ว่าแต่ความรู้สึกผมว่ามันก็กินอะมันก็ไม่เสีย ถือว่าเล่นได้เลยอะสวยครับ เราจะลงค่ายJOKERเป็นหลักนะครับเพราะช่องผมเนี่ย เน้นเล่นสล็อตนะครับ ผมชอบอยู่แล้วเกมกีฬาเนี่ย สวย สวยงาม มีสองที่ก็ไม่ได้ให้กูเข้า free spin นิดหน่อยก็ได้ สวย โอ้โห550ครับดอกนี้ สวย สวยดอกเดียว สวยครับยาวๆไปลูก big win ครับสวยดีฮะอย่างนี้ฮะสวย มาเข้า free spin กันดีกว่า สวย สวย เฮ้ยดีว่ะ bet 75เล่นได้เนี่ย สวยครับ เพราะ bet 75เนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะถือว่าเล่นได้นะฮะ อาจจะได้ช้านิดนึงฮะ โอเคอย่างนี้ ได้ห้องสิงโตเดียวอย่างนี้พักได้ครับอย่างนี้ โอ้ยได้โล่ไม่เป็นไร ได้โล่ฮะได้โล่ อยากฟันหน้าสักทีว่ะ โอ้โหได้แต่โล่ไอ้บ้า รวยตายชักเลยแต่โล่เนี่ย โอ้โหได้แต่โล่ ไม่คิดว่าจะแบบจะได้ดงได้ดาบเลยฮะ โอเคอยู่ครับอ่ะ วันนี้ผมก็มา test ให้ดูแล้วนะว่า เกมโจรสลัดกับไอเกมโรม่าเนี่ยไหนมันดีกว่ากันนะฮะ อันไหนมันตกดีกินดีกว่ากันนะครับ ก็เห็นได้แล้วนะก็เห็นกันทุกคนเลยนะครับว่า โรม่านะฮะ ดีกว่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะไปเปรียบเทียบเกมไหนให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะ นี่ฮะนี่ถ้าเล่นต่อเนี่ยผมแดกยับเลยเนี่ยผมบอกเลยแต่ผมไม่เพิ่ม bet หรอกแต่ผมเล่นนะผมจะเล่น bet เท่าเดิมนี่แหละนะครับ เพราะผมรู้สึก bet เนี่ยเล่นดีนะครับ คือ bet เนี่ยยังกินดีมากนะครับเพื่อนๆสังเกตนะเล่นแล้วสังเกตแล้วต้องใช้ความสังเกตนิดนึงนะ อย่าเอาแต่จะกินเงินนะโอ้โห เหมือนไม่อยากให้กูเลิกเลย <laughs> เดี๋ยวก็เลยโอ้โหเฮียโบนัสอีกแล้ว โอ้โบนัสรัวๆนะครับ ใครอยากเล่นนะฮะตามลิงก์ไลน์แอดที่ขึ้นข้างท้ายได้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่ก็ตามลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยนะโอ้วันนี้ดวงดีผมบอกแล้ว bet 75เล่นได้เล่นแล้วก็เล่นได้ดีเลยด้วยนะครับ ทำไมกูจะไม่ได้ดาบฟันมึงบ้างหรือยังไงวะเนี่ย ฮะ ขอฟันหน้าสักทีได้ไหมได้ดาบแล้ว อย่าหลบดิ บ้าเอ้ยหลบทำไมวะ อย่าหลบดิโอ้ได้โอ้โหมีแต่โล่อะ โอ้โห โอเคครับ ใครอยากเล่นนะฮะตามลิงก์ไลน์แอดที่ขึ้นข้างท้ายได้เลยนะฮะไม่การลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจช่องเราไว้ด้วยนะแต่ถ้ากดติดตามครบ 1,000 มาแล้วนะเราจะมีแจกเงินสดกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมขอบพระคุณครับ